กดลูก เสียงไม่ดัง
740อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผม740แล้วก็จะ กินข้าวเช้ากันนะ โอเคครับวันสุดท้ายของการฝึกนะครับ วันอังคารที่ 8 กรกฎาคม 2568 นะ ก็ไป เดี๋ยวเช้าสุดท้ายนะครับเราก็จะเตรียมรวมแถวเคารพธงชาติแล้วก็ตรวจเครื่องแต่งกายประจำวันกัน วันนี้หัวหน้านักเรียนนะครับคุณลูกคนนี้ครับ มาสุดยอดเลย
ป่าไม้และสัตว์ป่า
ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า
ไว้เป็นมรดกตกทอด
ไว้เป็นมรดกตกทอด
แก่ลูกหลานสืบต่อไป
แก่ลูกหลานสืบต่อเดี๋ยวจะเป็นการซ้อมนะครับรับใบประกาศกันนะครับ
หมดหมึกเหรอ
ได้ไหมเอา Annop บัวนวล เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว ถอดหมวกตอนที่2
เอาขวา ไม่หัด ยก
ประเมินเสร็จแล้วนะครับก็มาดูน้องๆทีมอื่นบ้างนะครับ
กำลังพล กระผมทดสอบ บุคคลท่ามือเปล่าบัดนี้พร้อมแล้วครับ
เชิญค่ะ
ด้วยโอ้โห
1 7 2
คูณ4
3 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3
ตัวตึง เสื้อผ้าตึงสุดๆทั้งเสื้อและกางเกง
ตัวนี้ทีเด็ด ตัวนี้ทีเด็ด
โอ้สุดยอดเลย
ขนาดพี่นิวยังโดน7 ยกเลย
เดี๋ยวมาดูกันครับที่เหลือนะครับน้องๆครับโอ้สุดยอดเลยนบออย่าให้เสียชื่อนบอนะ
โอเคสั่ง
ใช่ไหมพี่ เนี่ย ท่านรองกระแต้ว
ยกแขน
ขออนุญาตคุณแต๊กค่ะ
โอ้โห ลงแล้วกินเลย
ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงชฎาพันธ์ปัญหาได้นำกำลังนัก
จะได้ตำแหน่งพอดีนะคะดังนั้นก็
2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 1หยุด
ก็ขอบคุณคุณแม่ที่ให้โอกาสน้องนะคะได้มารายงานนะคะ
เลิกแถว เอ้
เวลาสั่ง
มันอยู่5ครูครับที่เขาทดสอบเดี๋ยวไปดูกัน
ตามระเบียบพัก รายงานตัวก่อนนะครับ
สาม
ครับ จุดครับ ทำไมช้าปิดจังหวะนะปิดจังหวะหรือเปิดจังหวะนะครับบางครั้งบอกว่าเปิดจังหวะบางเราก็ยังไปปิดจังหวะอยู่
ต่อไปนะครับ ผมได้รับมอบหมายนะครับ มี2ท่านะครับท่าถอดหมวกกับท่าสวมหมวกนะครับ
ครับผม พร้อมแล้วรายงานตัวได้เลยใครจะเป็นคนแรกอยู่หัวแถวเลย
สัมภาษณ์กับหัวหน้า
ลุงไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่
สัตว์ป่า เขาป่าช้างแหลมขามนะครับจังหวัดสงขลานะครับ
แนะนำที่
แนะนำที่เที่ยวหน่อยนี่มีสาวๆทั้งนั้นเลยครับครูแอนครับครูแอนที่ไหนผู้ช่วย
อยู่สลักพระค่ะมีช้างเยอะค่ะมีช้างให้ดู
เนี่ยสุดยอดเป็นป่าตะวันตกนี่นะครับน้องอิ่มอยู่ที่ไหนจ๊ะ
สบ9อุบลค่ะ
อยู่ไฟป่า
อยู่สวนไฟป่าค่ะ
ยอดเลยมีทั้งอุทยานมีทั้งสัตว์ป่ามีทั้งไฟป่า
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าค่ะ
ว่ามาเลย
present นะคะ present
โอ้โหดูเสียง
ก็คือว่า
ด้วย
อันนี้อยู่ในพื้นที่ค่ะในพื้นที่นะคะตรงนี้นะคะจะเป็นหาดหลังบ้านนะคะก่อนที่จะถึงหาดหลังบ้านเนี่ยเราก็จะเจอป่าสนค่ะเราสามารถที่จะมาตั้งแคมป์ตรงนี้เพื่อพักร้อนได้ อันนี้ค่ะ
สวย
ก็จะเห็นประภาคารสองฝั่งจบการนำเสนอค่ะ
มาดูเรื่องของการ ตัวอย่างการเชิญธงนะครับ
การปฏิบัติการธงก่อนเอาเฉพาะที่ได้
ยินดีครับ
นายชาติชายศรีแก้วหัวหน้าสำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่1ภาคกลางขึ้นบนเวทีและ ผู้แทนสำนักบริหารพื้นที่รัฐที่3สาขา
ครับ
ฝนตกพอดีเลยครับ ในสุดเราก็ได้เกียรติบัตรมานะครับ โอเค อบรมนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัว ถ่ายภาพแล้วก็เดินทางกลับ เราเท่าไหร่ก็ได้ แล้วเจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่ค่ะ
โอเค เยี่ยม